ขออนุญาตแนะนำตัวเด้ออวาคาทีพูดจังซี่ขอจักสองนาที สิแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
สบายดี
Bonjour 你好
안녕하세요
こんにちは พอได้แล้ว Good morning, ladies and gentlemen. My name is พัชรพลคงพันธ์ I am sixth grade and
My name is สุรชนาภูประเสริฐ I am fifth grade.
And
My name is สุพิชยาสิงหา I am fourth grade.
We are from ศรีวิชัยรัตน์ Kindergarten School, which is under the control of นครสวรรค์ Primary Education Office Area three. เรียนท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกๆท่าน
วันนี้พวกเราจะมาแสดงโชว์ สนุกคิดสนุกวิทย์กับพวกเรา อสว ในเรื่อง Sunshine Science Show
อยากรู้กันใช่ไหมคะว่าคืออะไร
ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ มา
เริ่มกันเลย
อะไรคะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆก็เกิดควันขึ้นมา ฮ่าฮ่าฮ่าเกิดจากไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่ทำปฏิกิริยากับทิชชู่ที่ห่อโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิม
ด่างทับทิม
ส่งส่งผลให้เกิดแก๊สออกซิเจนจำนวนมากทำให้เกิดควันอย่างที่เห็นไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
โอ้โหสาวๆอย่านอนเลยนะ พี่มีอะไรจะปลอบใจ
อะไรอ่ะ
หันมาดูสิ
โอ้โห ดอกไม้สีขาว สวยมากๆเลย beautiful สุดๆ แต่น้องชอบดอกไม้สีชมพูน้องขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
ได้สิ แล้วน้องจะเปลี่ยนยังไงล่ะ
งั้นก็รอดูเลย
มันจะเปลี่ยนสีจริงหรือเปล่า
จริงสิ
ฉีดให้ครบทุกดอกนะ
ได้
โอ้โห มันเปลี่ยนจริงๆด้วย
นี่ตรงนี้เริ่มขาวแล้วฉีดอีกสิพี่ก็ชอบสีชมพูนะ นี่ อ่า นี่ให้เลย เป็นไงล่ะพี่ยาย่า
โอ้โห ดอก อกไม้สีขาวเปลี่ยนเป็นสีชมพูม่วง มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ย
เกิดจากสารเคมีของฟีนอฟเทอลีน ซึ่งเป็น indicator ที่ไม่มีสี เมื่อนำมาฉีดใส่ดอกไม้ที่มีแอมโมเนียไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นเบสจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูม่วง
สีชมพูม่วง
ดูนะคะ ดอกแรกจะไม่เปลี่ยนสีค่ะ แต่ดอกที่สองจะเปลี่ยนสีค่ะ เพราะเป็นเบสค่ะ นี่เลย
โอ้โห
และเราสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงล่ะ
เช่นการทดสอบความเป็นกรดเบสในอาหาร
ใช่ใช่ใช่เกิดการเช่นน้ำส้มสายชูจะมีความเข้มข้นค่า pH ศูนย์ถึงหก
เบสก็เช่นสบู่แชมพูสระผม ครีมอาบน้ำ จะมีความเข้มข้นค่า pH แปดถึงสิบสี่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
โอ้ยร้อนจังเลยพี่จ๋าหิวด้วยจ้า
งั้นดีเลย พี่จะทำนมเย็นเกล็ดหิมะให้เธอลองทาน
แต่น้องร้อนไม่ไหวอยากทานเลยอยากทานเลย
ใช่ใช่ใช่เราไม่ไหวเราไม่ไหว
เย็นทันใจเลยล่ะ
ดีดีดีเราไม่ไหวแล้วจ้า
ก่อนอื่นเลยนะ เอานมใส่ถุงซิปล็อกนี่ก่อน
น้องชอบสีชมพู
น้องก็ชอบสีชมพู
งั้นใส่สีเขียวแหละดีแล้ว
พี่จะถามทำไมอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น ใส่สีที่ชอบลงไปเลย ใส่นมไปด้วย
ต้องใส่นมแค่ไหนนะพี่คิว
มันจะเย็นทันใจไหมเนี่ยพี่คิว
เย็นสิ
พี่แน่จริงนะ
แน่ แต่มันจะเหนื่อยหน่อย น้องต้องรอ
ก็ได้
ก็ได้
ใส่ลงไปเลย
เขย่าปิดปิดถุงให้แน่นด้วยนะคะ
ปิดถุงให้สนิทนะคะ แล้วก็ปิดให้สนิท
แล้วเราก็หมุน
มันจะเย็นทันใจใช่ไหม
เยสซี่ลงไปเรื่อยๆ
ต้องทำยังไงนะพี่คิว
ทำตามพี่ไปเรื่อยๆเลย
ได้
ได้
พี่ คิวได้ไหมเนี่ย
พี่ขอเช็คก่อน ยังยังยังหมุนอีกหมุนอีก
ไม่ไหวแล้วนะมือชาแล้ว
น้องหิวน้อง ขยับไปเรื่อยๆ
นะพี่คิว
มันได้ไหม
พี่คิว
น่าจะได้ที่แล้วล่ะขอดูก่อน
ไหนไหนไหน ขอดู
เย็นทันใจใช่ไหมพี่คิว
เย็นสิ
จริงใช่ไหม
จริงๆ น้องลองชิมเลย
อุ้ยเป็นนมเย็นเกล็ดหิมะจริงๆด้วย
นมเย็นเกล็ดหิมะจริงๆด้วย
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
ไหนไหนน้องขอลองชิมหน่อยสิ จะเย็นทันใจไหมเนี่ย
ลองชิมเลย
อืม
อร่อยใช่ไหมล่ะ
เค็มมากเลย
เค็มมาก
โอ้โห ก็อุตส่าห์หมุนตั้งนาน
หลอกเล่นล้อเล่นนะ
เราเล่น อร่อยเย็นทันใจจริงๆ
โอเค
แต่เอ๊ะพี่คิวสารนี้ช่วยทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย
หลักการทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆของเรื่องนี้ก็คือ เมื่อเราใส่น้ำหวานลงไปในถุง ปิดปากถุงให้สนิทนำไปใส่ถังน้ำที่มีน้ำแข็ง โรยเกลือลงไป หมุนถังไปมาเพื่อให้เกลือละลาย เกลือจะไปดูดความร้อนทำให้น้ำแข็งมีอุณหภูมิต่ำกว่าเดิมต่ำกว่าเดิ
ต่ำกว่าเดิ
มและทำให้น้ำหวานของเราแข็งตัวเร็วขึ้น
ม แข็งตัวเร็วขึ้น
แข็งตัวเร็ว
จึงจะได้ไอติมแสนอร่อยออกมายังไงล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไอติมแสนอร่อย
อย่างนี้เดี๋ยวอร่อย
แต่โชว์ของพี่วันนี้ก็จะทำให้พวกเธอตื่นเต้นขึ้นไปอีกแน่นอน
โอ้โห
จริงดิ
ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าแต่
ว่าแต่
คืออะไรล่ะ
คืออะไรล่ะ นั่นก็คือลาวาสายรุ้ง
ฮะ ลาวาสายรุ้ง
ใช่ใช่ใช่เรามาลองดูกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเราจะเท จะเท จะเท
จะเทอะไรล่ะจะพูดมาสิคะ
น้ำยาล้างจานไง
อ๋อ น้ำยาล้างจาน
ขั้นแรกเราจะเทน้ำยาล้างจานกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไป
น้ำยาล้างจานกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
น้ำและออกซิเจนจะแยกชั้นกัน
แยกชั้นกัน
ถ้าอยากทำปฏิกิริยารวดเร็ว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 ให้เติมโพแทสเซียมไอโอไดด์
โพแทสเซียมไอโอไดด์มันจะเกิด
มันจะเกิด มันจะเกิด
ว้าวว้าวของฟูฟู
อะไร
ของฟูฟูคล้ายๆลาวาพุ่งไง
อ๋อ ลาวาพุ่ง ว้าวว้าวแต่เอะสารนี้ช่วยทำอะไรได้
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใช้ในการล้างแผลหรือใส่ในสระว่ายน้ำฆ่าเชื้อโรคตายกันทั่วหน้ ส่วนโพแทสเซียมไอโอไดด์ใช้ในโรงงานใช้ในการเร่งปฏิกิริยาเคมีให้เกิดไวๆ
สุดยอดเลยจ้ะพี่จ๋าแต่น้องอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มีสูตรทางเคมี เอช ทู โอ ทู ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เมื่อสลายตัวจะได้น้ำ เอช ทู โอ และออกซิเจน โอ ทู ออกมา สารที่ใช้กระตุ้นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นั่นก็คือโพแทสเซียมไอโอไดด์
โพแทสเซียมไอโอไดด์
น้ำยาล้างจานจะช่วยจับก๊าซออกซิเจนทำให้เกิดฟองโฟมอย่างมากมาย สีผสมอาหารจะช่วยให้การทดลองน่าสนใจและเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น
เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ผลการทดลองนี้พบว่าอุณหภูมิของสารหลังการทดลองสูงกว่าก่อนการทดลอง
สูงกว่าก่อนการทดลอง
การทดลองนี้จะเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนยังไงล่ะ
คายความร้อน
น้องๆอย่านำไปเล่นเลยค่ะนะคะ อันตราย อันตราย
ใช่ใช่ใช่อันตราย อันตราย
สนุกไหมคะ เห็นไหมคะว่าวิทยาศาสตร์มีคำตอบเราทำได้
วิทยาศาสตร์ช่วยคิดแก้ปัญหา
วิทยาศาสตร์ส่งเสริมภูมิปัญญา
เพื่อนำพาเด็กไทยให้ก้าวไกล
สำหรับวันนี้การทดลองสนุกคิดสนุกวิทย์กับพวกเรา
อสว
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้วนะ
ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย